สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับช่วง สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปออกมานะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ได้ขอการบ้านหุ้นเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยทำออกมาให้นะครับสำหรับวันนี้ครับเช่นเดิมนะ เดี๋ยวเราจะมาส่องหุ้นอีกหนึ่งตัวนะ ที่มีพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยได้ขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะครับ นั่นก็คือ เจ ดี Food เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับ ใน Time Frame Month สำหรับ เจ ดี Food เนี่ย เข้าตลาดมานะครับ ช่วงประมาณเดือนเมษายนนะของปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อเข้าตลาดมาแล้วครับ แท่งแรกเลยเนี่ยราคาเนี่ยก็ อ่าขึ้นก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาถึงณโซนปัจจุบันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่า ช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมาในภาพใหญ่เนี่ยราคาของเขาลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จากไฮที่สูงที่สุดครับ ลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ถ้าราคาเนี่ยลงมานะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมถือว่าน่าจับตามองแล้วนะสำหรับหุ้นขนาดเล็กนะครับ สำหรับ ราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทสามสิบแปดสตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคาหนึ่งบาทสามสิบแปดสตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน ผมอาจจะต้องขยับนะครับไปดูใน time frame week นะครับ เพื่อจะดูจุดสังเกตได้ชัดเจนนิดหนึ่งนะ สำหรับ time frame week ก็อาจจะมองยากนะครับ เดี๋ยวอาจจะขอเช็คไปใน time frame day ดีกว่า ซึ่งจุดที่มีนัยยะนะครับ น่าจะเป็นแถวๆราคาประมาณ สี่บาทสี่สิบหกสตางค์นะครับ ขออนุญาตกลับไปที่ time frame week นะครับ ผมจะใช้ Fibo นะครับแบบ retracement นะครับ แล้วก็จะลากแบบขาลงนะครับ ซึ่งผมจะใช้ high ของแท่งนี้เลยที่ราคา หกบาทสามสิบสตางค์ครับ ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะ แล้วก็จะ ใช้ low ของแท่งนี้นะครับ ที่ราคา สี่บาทสี่สิบหกสตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาราคาลงมาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไงนะครับ ช่วงที่ราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรงราคา สี่บาทสี่สิบหกสตางค์เนี่ยราคาก็ลงมาแถวๆเส้นนัยยะตรงอ่า ลบ สามสิบแปดจุดสอง ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยโอกาสในกรอบนี้ทั้งลงนะครับและขึ้นมันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาก็หลุดลงมาที่เส้นนัยยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด จากนั้นครับหากใครเป็นสายฟีโบผมมองว่าน่าจะได้ไปประมาณหนึ่งรอบนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อราคาเนี่ยย่ำอยู่แถวๆเส้นระยะตรงลบ หกสิบจุดแปด ได้นะครับ ก็กลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็เมื่อแถวๆเส้นระยะลบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เอาไม่อยู่นะครับ ทีนี้ราคาก็หลุดลงมาพยายามกลับขึ้นไป test หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อ test แล้วไม่ผ่านนะทีนี้ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ พยายามย่ำอยู่แถวนี้พักหนึ่งนะครับเมื่อเอาไม่อยู่เนี่ยราคาเนี่ยก็หลุดลงมานะแล้วก็พยายามแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับกับเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยนะครับ แถวๆช่วงนี้ผมมองว่าเขา test นะครับพยายามกลับขึ้นไป test นะ test แล้วไม่ผ่านนะครับทีนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง สังเกตว่า แถวๆเส้นระยะลบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เนี่ยราคาเนี่ยเมื่อลงมาชนเนี่ยมันเหมือนจะมีอาการนะครับแล้วเมื่อหลุดลงมาเนี่ยก็พยายามกลับขึ้นไป test อีกหนึ่งครั้งเมื่อไป test แล้วนะครับไม่ผ่านโซนนี้เนี่ยแน่นอนโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับอ่าแถวๆเส้นระยะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับที่ราคา หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ สำหรับณราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์เนี่ยราคานี้นะครับถูกแพงยังไงน่าสนใจไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ งบการเงินนะแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันนะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์กันก่อนนะครับ บริษัท เจ ดี Food จำกัดมหาชนเขาทำอะไรนะครับชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะ ว่าน่าจะเกี่ยวกับธุรกิจอาหารนะครับสำหรับลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยก็ผลิตและจำหน่ายสินค้าเครื่องปรุงรสอาหารซอส ไส้ขนมและอาหารอบแห้งนะครับอาจจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากเว็บไซต์ของเขาได้นะครับอ่าก็จะมีในส่วนของสินค้านะครับแล้วก็บริการของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของหัวใจหลักกันครับเรื่องของงบการเงิน สำหรับงบการเงินนะครับเป็นงบไตรมาสสองของปีหกแปดสินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบสี่ล้านนะครับหนี้สินอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านถ้าดูจากหนี้สินเนี่ยแน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์แล้วก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับสำหรับหนี้สิน ในส่วนของหนี้สินตรงนี้เนี่ยผมมองบวกนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดล้านถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยตั้งแต่ปีหกสี่ถึงปีหกเจ็ดนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะสำหรับรายได้รวมครับไตรมาสสองของปีหกแปดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบหกล้านถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยนะครับ มีปีหกห้าครับ อ่ารายได้รวมของเขาลดลงเล็กน้อยนะครับจากนั้นเนี่ย อ่าปีหกหกแล้วก็ปีหกเจ็ดนะครับรายได้รวมของเขากลับมาเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้ในส่วนของกำไรสุทธิครับไตรมาสสองของปีหกแปดเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้าน ถ้าดูจากกำไรสุทธินะครับก็สอดคล้องนะครับกับ รายได้รวมนะ สำหรับกำไรสุทธิเนี่ยปีหกห้านะครับลดลงนะครับจากปีหกสี่จากนั้นเนี่ยปีหกหกนะครับแล้วก็ปีหกเจ็ดนะกำไรสุทธิของเขาเพิ่มขึ้นนะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบแปด ล้าน เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเรายังซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับ ซึ่งมูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านนะ แต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยยังแพงอยู่นะ สำหรับ อ่า Price per Book นะครับ ก็เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำ book นะครับ แล้วก็มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์นะครับ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลนะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมชอบเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์กันนิดนึงนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์นะครับ การจ่ายปันผลของเขาเนี่ยก็จะจ่ายปีละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็การจ่ายปันผลของเขาเนี่ย มาจากกำไรสุทธิล้วนๆนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ย ถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูข้อมูลนะครับ ทั้งจากหน้าเว็บนะ แล้วก็ในสตรีมมิ่งเนี่ย ก็ต้องถือว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะ รายใหญ่ครับ ถือในนามบุคคลนะ อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะครับ สำหรับข้อมูลจาก fact sheet นะครับ ไปดูในส่วนของงบกระแสเงินสดครับ เรื่องของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าปี หกเจ็ด นะครับ แล้วก็ปี หกแปด เนี่ย ก็มีการลงทุนนะครับ แล้วก็สำหรับ อัตราส่วนหนี้สินนะครับ ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านะครับ ก็ต้องถือว่าหนี้สินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียว จากกราฟนะครับ แล้วก็เรื่องของงบการเงินนะ ผมมองว่านะราคาปัจจุบันเนี่ยที่ หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์เนี่ย ราคาเนี่ยยังคงแพงอยู่เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากจุดที่หนึ่งเลยเนี่ยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเรายังซื้อแพงกว่าเจ้าของอยู่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ จุดที่สองเนี่ยเรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์นะครับ เราซื้อตอนนี้ก็ หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อแพงกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่สอง ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็อาจจะต้องรอก่อนนะครับ สำหรับสายเทคนิคครับราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทสามสิบแปดสตางค์นะซึ่งตอนนี้นะครับหลุดแถวๆเส้นระยะตรงลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดลงมานะครับ ซึ่งณตอนนี้สำหรับสายเทคนิคนะผมมองว่าอาจจะรอดูก่อนนิดนึงนะครับ รอให้เขาเนี่ยราคาเนี่ยสามารถกลับขึ้นไปยืนได้เหนือเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดที่ราคาหนึ่งบาทสี่สิบแปดสตางค์ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากในกรอบนี้เนี่ยระหว่างเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดกับเส้นระยะลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ทั้งขึ้นนะครับและลงในกรอบนี้มันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งณตอนนี้ราคาหลุดแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดลงมาผมมองว่าสำหรับสายเทคนิคเนี่ยอาจจะรอดูก่อนนะรอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นไปยืนได้เหนือเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนะครับที่ราคาหนึ่งบาทสี่สิบแปดสตางค์ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจครับ ถ้าเกิดว่าราคาย่ำได้นะครับแล้วก็ไม่หลุดแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับไปเจอกันแถวๆเส้นระยะตรงลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะครับตรงนี้เป็นต้านแรกและถ้าเกิดว่าราคาสามารถกลับขึ้นไป เทสนะครับและย่ำได้แถวๆเส้นระยะ ลบหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองที่ราคาหนึ่งบาทเก้าสิบเอ็ดนะ ก็ไม่แน่ว่าราคาเนี่ยอาจจะ สามารถกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะลบหนึ่งร้อยที่ราคาสองบาท หกสิบสองสตางค์ตรงนี้เป็นต้านถัดไปนะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นให้เขากลับขึ้นไปยืนได้เหนือเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดที่ราคาหนึ่งบาทสี่สิบแปดสตางค์ก่อนนะครับสำหรับสายเทคนิค สำหรับในภาพใหญ่นะผมมองว่าอ่า volume ก็บางๆแล้วนะครับ volume ก็บางๆแล้ว ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ สำหรับณตอนนี้ผมมองว่าสายเทคนิคอาจจะต้องรอก่อนนะครับรอ ให้เขากลับขึ้นไปยืนได้เหนือเส้นระยะลบหนึ่งร้อยหกสิบแปดที่ราคาหนึ่งบาทสี่สิบแปดสตางค์ก่อนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า เจ ดี Food นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามานะครับทางคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะครับในส่วนของการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและในส่วนของ อ่าช่องครับเช่นเดิมนะยังไงก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ